ใครคะที่มีอาการแบบนี้บ้าง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ทั้งปวดเข่า ปวดขา ปวดหลัง กระดูกทับเส้นประสาท กล้ามเนื้ออ่อนแรง ข้อเข่าเสื่อม ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตที่ต้องการบำบัด และฟื้นฟูกล้ามเนื้อ คนที่ไม่มีเวลาและไม่ชอบออกกำลังกาย ปุ้มมีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำกันค่ะ
ใส่สายยืดวางเท้าลงฝั่งที่เป็นด้านยาว วางส้นเท้าไว้ที่ช่องวงกลมเล็กๆ ปรับสายรัดให้พอดีกับข้อเท้าและหลังเท้า แล้วค่อยๆดึงสายค้างไว้ สิบ วินาที เพิ่มระดับการยืดขาขึ้นอีก โดยเอามือทั้งสองข้างดึงขาขึ้น ท่านี้จะช่วยแก้ปวดน่องและเท้า ท่าที่สอง นอนตะแคงข้าง เท้าแขนรองศีรษะไว้ จับสายให้พอดี แล้วค่อยๆดึงสายยืดขึ้น แล้วค้างไว้ สิบ วินาที ท่านี้จะช่วยแก้ปวดน่องไปถึงเท้า ท่าสุดท้ายนั่งบนเก้าอี้แล้วค่อยๆดึงเท้าขึ้น ค้างไว้ สิบ วินาที ปรับระดับการจับและยกขาขึ้นมาให้สุดเท่ากับระดับที่เรานั่ง เอามือดึงสองข้างตรงที่จับสาย ค้างไว้ สิบ วินาที ท่านี้ช่วยแก้ปวดน่องและฝ่าเท้า สายของเขานะคะเลือกปรับระดับได้ถึง เจ็ด ระดับ วัสดุดีมีคุณภาพ นุ่มไม่บาง support เท้าได้ดี ตัวสายมีความหนาใหญ่จับถนัดมือ ตัวนี้เป็นเจ้าแรกและเป็นเจ้าเดียวที่ผลิตในประเทศไทย
สำหรับใครที่ไม่มีเวลาไม่ชอบออกกำลังกาย ตัวนี้มันทำง่ายมากๆเลยนะคะ สะดวกสบายสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ แค่มีเจ้าตัวนี้แค่เส้นเดียว คุณจะลืมความปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไปได้เลยค่ะ